สวัสดีครับสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ พุทธศิลป์เป็น ยุคของหลวงสิทธิการ นะครับ พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะฮะก็สังเกตง่ายๆนะครับก็คือการนั่งเนี่ย เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร นะฮะก็คือไม่มีเส้นชายจีวร จากศอกซ้ายมาหาหัวเข่าซ้ายเหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ รูปทรงนะจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับจากฐานล่างไปจรดพระเกศนะฮะ จะเห็นเป็นสามเหลี่ยมงดงามนะครับ ถ้ามีเส้นแซม ที่หน้าตัก ใต้ตักกับเส้นแซมที่ฐาน นะฮะ สองเส้นก็จะกลายเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะฮะ พระองค์นี้ก็มีการ ลงรักปิดทอง ล่องชาตินะฮะ พระลักษณะแบบนี้ บาง ประวัติก็บ่งบอกว่าเป็นพระที่ เก็บไว้ ในหลังคาโบสถ์วัดระฆัง นะครับ ที่ตามประวัตินะฮะ ด้านหลังนะฮะก็มีร่องรอยของการกระเทาะ นะครับ ด้านหลังไม่ได้ปิดทองไว้ปิดทองเฉพาะด้านหน้านะครับ ขอบนะฮะ ก็ เห็นร่องรอยของรอยปริรอยแยกพอสมควร นะฮะ ก็ไม่ถึงกับมากนะ ทั้งนี้ สาเหตุ ที่เราไม่เห็นปูน งอกขึ้นมาชัดเจนนี้ก็เพราะว่า น้ำ นะฮะน้ำรักน้ำลงที่เคลือบองค์พระไว้ก่อนที่จะลงรักปิดทองล่องชาติเนี่ยนะครับ ก็ปิดไว้นะครับ ด้านในนะฮะ ก็พุทธศิลป์ ก็โดดเด่นนะครับ พระอุระก็งดงามผึ่งผายพระเกศยาวแหลมขึ้นไปจรดซุ้มนะครับเช่นชายจีวรมองไม่เห็นไม่นะฮะไม่มีนะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้เราเห็นเส้นตรงรักแร้ลางๆนะฮะ เส้นสังกตินะครับ ร่องรอยของรัก ชาติที่กระเทาะ ออกไปตามกาลเวลา ก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ตอนนี้เรามาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ อันนี้ตรงพระพักตร์นะครับ สังเกตเนื้อในเป็นเนื้อสีขาวปนอมน้ำตาล นะฮะ พระเกศนะฮะ เรียวแหลมนะเป็นจรดซุ้ม นะฮะ พระอุระ อันนี้วงแขนนะฮะ วงแขน สังเกตไม่มีเส้นชายจีวรนะฮะ เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร นะครับ ถ้าเป็นครีมเกตวัวตูมจะมีเส้นแซมตรงใต้ตักนี้นะฮะ แล้วก็มีเส้นแซมอีกเส้นตรงฐานตรงนี้นะครับใต้ฐานนี้นะ อันนี้ปรากฏว่าไม่มีนะครับ ดูไปทั่วๆองค์ก่อนนะฮะประเดี๋ยวค่อยซูม ไปดูเนื้อแบบใกล้ๆนะครับ พระองค์นี้นะฮะลักษณะก็เป็นพระที่ไม่ได้เก็บ แบบไว้อย่างดีนะครับ ก็คือน่าจะเก็บกองรวมกันไว้ ในกลุ่ม อันนี้เราจะมาซูมเข้าไปดูเนื้อนะฮะ ดูว่าจะเจอมวลสารอะไรบ้าง ก็เห็นรอยแตกเก่านะฮะ เห็นรอย เส้นลักฝังเข้าอยู่ในเนื้อนะฮะ มองอย่างนี้เราก็เห็นสีแดงนะฮะ เห็นจุดดำนะฮะ ก็ถือว่าเป็นผ้าที่มีมวลสาร นะ มาดูตรงหน้าอกนะฮะ รอยแตกของเนื้อพระสมเด็จนะฮะ เนื้อพระสมเด็จซึ่งทำด้วยปูนเปลือกหอยเป็นส่วน อันเป็นส่วนผสมหลักเนี่ยฮะต้องมีรอยแตกนะฮะ อันนี้ธรรมชาติเลยนะฮะ ส่วนมากจะเห็นมวลสารที่เป็น จุดแดงจุดดำนะฮะ มีสีวาวสีเงินก็ยังเจออยู่นะฮะ มีรอยแตก ทองคำนะฮะ ก็ยังมีความแวววาวนะฮะบอกว่าเป็นทองคำที่มี ส่วนผสมของทองคำเยอะนะฮะ ความร้อนนะฮะให้ทำให้ผิว ที่คุมไว้ของ รักนะฮะปอกปูดนะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นธรรมชาตินะฮะ ไม่เรียบเลยนะฮะ ดูส่วนตับนะฮะก็มีร่องรอยของปูน งอกดันขึ้นมาเป็นตะปุ่มตะปำ เป็นเล็กๆเล็กๆแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะฮะ อันนี้ฐานล่างสุด เรามาดูด้านหลังนะฮะ เห็นลัก เป็นแผ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองหยดน้ำยาดูนะฮะ อันนี้ เนื้อปูนนิดเดียวนะ เห็นฟองขึ้นตรงนี้อยู่นะฮะ ตะกี้เราไม่ได้สังเกตว่า ผิวที่ ปูน เนื้อพระมีเนี่ย มันน้อยนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็สรุปว่าพระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระ ที่คลาสสิกนะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ นะครับ พุทธศิลป์นะฮะเป็นยุคของ หลวงสิทธิการนะครับ บางกระแส บางประวัติ ก็บ่งบอกว่า เป็นพระที่พบเจอ ในหลังคาโบสถ์วัดระฆังนะครับ พระสมเด็จนะฮะที่ ถูกเก็บไว้ตามวัดต่างๆนะฮะ ก็มี เยอะพอสมควรนะฮะ แล้วก็ที่มีตามบ้าน ของเจ้าขุนมูลนายซึ่งได้รับมรดกตกทอดมา ก็เยอะ นะฮะ บางบ้านก็มีหลายแสนองค์นะครับ บางบ้านก็มีเป็นพันบางบ้านก็มีเป็นหมื่นนะครับ แล้วก็ในยุคปัจจุบันนี้นะฮะพระสมเด็จ ก็เริ่มออกมา มากยิ่งขึ้น นะฮะ ตามคำทำนาย ของสมเด็จ พุทธจารย์โตว่าครบรอบ 12 นักษัตริย์ นะฮะ ก็จะมีพระสมเด็จปรากฏให้ ประชาชน คนไทย ได้ เห็นได้ครอบครองบูชากันนะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ